สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งข่าวด้วยกันสองเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องของโครงการคนละครึ่งแล้วก็เรื่องของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของโครงการคนละครึ่งกันก่อนซึ่งตอนนี้นะคะก็มีประชาชนเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เยอะทีเดียวเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ โครงการคนละครึ่งรอบใหม่ข่าวที่ออกมาก็คาดว่าอาจจะไม่ได้กันทุกคนแล้วนะคะ เนื่องจากว่าในรอบเก่าๆเนี่ยทุกคนใครก็ได้สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้หมดเลย ยกเว้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น เนื่องจากว่าทุกครั้งที่มีโครงการคนละครึ่งออกมา กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อ เพิ่มเข้าไปให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าโครงการคนละครึ่งเฟสห้าที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามา แล้วมีข่าวออกมาตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่ามีมาก็น่าจะไม่เหมือนเดิมแล้ว อันนี้ก็สาเหตุนะคะ ถ้าเกิดว่าให้คาดเดาก็น่าจะเนื่องมาจากว่า จากเดิมโครงการคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งถึงเฟสที่สี่เนี่ยเขามีออกมาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็เริ่มจะซาลงแล้วนะคะ เริ่มจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงนี้กลับกลายมาเป็นเรื่องของภาวะน้ำมันแพง เพราะฉะนั้นถ้าคาดการณ์จากการที่ท่านรองนายกให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก็น่าจะมีออกมาในลักษณะเฉพาะกลุ่ม ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้แนวทางการให้เฉพาะกลุ่มเริ่มมีออกมาไหม ก็เริ่มมีแล้วอย่างเช่นโครงการวินเซฟ ซึ่งจะเป็นสำหรับช่วยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะนะคะ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะช่วยอยู่วันละ ห้าสิบ บาท เดือนหนึ่งไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือถ้าเราไปเติมน้ำมันก็คือต้องเป็นผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็ต้องเป็นปั๊มที่ร่วมรายการนะคะ และจากที่เราฟังจากการให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่มีออกมาล่าสุดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ก็จะเป็นสำหรับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยและไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงนี้แล้วก็มีรายได้น้อย ซึ่งก็ น่าจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ อันนี้ก็คือเท่าที่เราฟังจากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้ใครที่รอคอยคนละครึ่งเฟสห้าอยู่ว่าน่าจะมีออกมาไหมก็คิดว่าน่าจะมีออกมานะคะ เพราะว่าก็มีเค้าลางอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะไม่ได้ทุกคน แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่การที่เขากำหนดออกมาแล้วนะ มันเป็นเพียงแค่ข่าวที่ทางท่านรัฐมนตรีหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการรอดูผลของคนละครึ่งเฟสห้าก็อาจจะมีในช่วงการประชุมครม.ที่จะเกิดขึ้นทุกวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าจะมีเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าออกมาไหม ซึ่งถ้ามีเดี๋ยวเราก็จะรีบนำมาแจ้งนะคะส่วนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าตกลงแล้วเราจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงเมื่อไหร่แล้วเรายังได้เหมือนเดิมไหมเงินเพิ่มกำลังซื้อจะมีให้อีกหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือทุกวันที่หนึ่งจะได้รับสองร้อยกับสามร้อยบาทสำหรับรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าเพียงแต่ว่าทุกวันที่หนึ่งจะไม่มีเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่ารถเมล์ค่ารถสาธารณะรถไฟรถไฟฟ้ารถทัวร์ตรงนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมซึ่งเงินก็จะโอนเข้าให้ทุกวันที่หนึ่งนะคะรวมถึงค่าแก๊สหุงต้มที่ได้รับอยู่ก็ยังได้รับอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังได้เพิ่มให้ด้วยนะคะจากเดิมได้สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนตอนนี้ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนนะคะและในวันที่สิบห้าตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของเงินที่เพิ่มเติมเข้าให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินหกสิบปีแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะมีเงินเข้าให้ห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทก็จะเป็นสำหรับกลุ่มที่ได้รับสองร้อยบาทเมื่อวันที่หนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับสามร้อยบาทตอนวันที่หนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่หนึ่ง มิถุนายนนะคะใครที่ได้สองร้อยวันที่สิบห้าก็จะได้เพิ่มห้าสิบบาทถ้าวันที่หนึ่งมิถุนายนได้สามร้อยวันที่สิบห้าจะได้รับเพิ่มหนึ่งร้อยบาทซึ่งเงินห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะคะสามารถทบไปในเดือนถัดๆไปได้เลยซึ่งเงินตรงนี้ในช่วงนี้จะยังคงมีเข้าให้อยู่ตลอดนะคะไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถึงเมื่อไหร่ก็จะรีบแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ใครไม่สะดวกไปกดเงินสด เพราะเห็นว่าอาจจะแค่ ห้าสิบ หรือร้อยหนึ่งตรงนี้ เอาไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านที่เราซื้อตอนวันที่หนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็วันที่ สิบแปด ก็จะมีเงินคืนค่าน้ำกับค่าไฟอันนี้ยังได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้เพิ่มตลอดเวลาก็คือถ้าเป็นค่าน้ำก็จะได้หนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นค่าไฟถ้าเราใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท เขาก็จะโอนกลับคืนมาให้เราตามจริงที่เราใช้แล้วเงินตรงนี้ไม่จำเป็นต้องรีบกดออกมานะคะ สามารถทบไปเดือนถัดๆไปสะดวกเมื่อไหร่ไปกดเมื่อนั้นเลย แล้ววันที่ ยี่สิบสอง นะคะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังได้รับ สองร้อย บาทอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือหมายความว่าเงินจะยังคงเข้าแบบนี้วันที่หนึ่ง วันที่ สิบห้า วันที่ สิบแปด และวันที่ ยี่สิบสอง เหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คาดว่าจะได้แบบนี้ถึงเมื่อไหร่ก็น่าจะในช่วงเดือนกันยายน หกห้า ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากว่า ตามไทม์ไลน์ที่เขาแจ้งออกมา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมจะอยู่ระหว่างนี้ คือตอนนี้เขายังไม่ได้มีการแจ้งวันที่แน่นอนออกมา มีแจ้งออกมาเพียงแค่ไทม์ไลน์ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือน่าจะเป็นช่วงกรกฎาคมหรือสิงหา ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทุกคนนะจะต้องลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนแล้วผ่านเดือนตุลาสมมุติว่าถ้าเขาเริ่มบัตรใบใหม่ก็จะใช้บัตรประชาชนแทน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่มีแล้ว ตรงนี้ก็อาจจะมีคนเก่าที่ไม่ได้สิทธิ์ หรืออาจจะมีคนใหม่เข้ามาได้สิทธิ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติม แต่คาดว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือสิงหา แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าก็น่าจะใช้ได้ถึงเดือนกันยายน หกห้า ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ก็น่าจะเริ่มในช่วงเดือนตุลาคม หกห้า นะคะ แต่อันนี้อย่างที่บอกค่ะ คือยังเป็นรายละเอียดที่มีอยู่เดิม ยังไม่ได้มีข่าวหรือความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายๆคนสอบถามมานะคะ มาแจ้งให้ทราบ แต่ถ้าเกิดมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากนี้หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวทางเราจะรีบนำมาแจ้งทุกท่านที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ